สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ อันนี้เป็นอคอหมูนะคะ ที่วันนั้นเราซื้อมาเนาะสองชิ้น เออชิ้นเดียวค่ะ แต่ว่ามันใหญ่เดี๋ยวเราจะ หั่นเป็นสามชิ้นแล้วก็หมักนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็น ส่วนที่จะทำ หมูกรอบค่ะเพื่อนๆ แผ่นใหญ่มากเลย เดี๋ยวแม่บ้านจะหั่นหั่นครึ่งนะคะ เป็นสองส่วนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราค่อยมาทำหมูกรอบกัน ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะ มา ทำวิธีการหมักหมูย่างนะคะ แล้วพรุ่งนี้หมักคอหมูย่างนะคะ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา มาย่างคอหมูย่างกินกันค่ะ นี่แม่บ้านจะใช้กรรไกรตัดเลยนะคะเพื่อนๆนะ ง่ายดีเนาะ ตัดแล้วเดี๋ยวล้างนะคะ ล้างแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะเอามาจิ้มนะ เศษ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไป เอาไว้ผัดได้นะ ย่างย่างย่างก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็น ส่วนของคอหมูเนาะ อันนี้ก็ตัดครึ่งค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ชิ้นมันใหญ่เกินนะ สอง สองส่วนนี้นะคะ ทั้งคอหมูกับ ส่วนที่จะมาทำ หมูกรอบนี้แม่บ้านซื้อมาก็รวมแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆ นี่ ส่วนของคอหมูเดี๋ยวเราก็พักไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้ล้างแล้วก็ทำการหมักนะคะ ในส่วนของที่เราจะทำหมูกรอบเนาะ แม่บ้านหั่นครึ่งเลยนะคะ หั่นครึ่งเลย เนื้อจะเยอะดีค่ะเพื่อน เดี๋ยวแม่บ้านกะว่าจะทำเป็นหมูกรอบส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจะทำเป็นอ่าหมูย่างเมืองตรังนะคะ สงสัยต้องใช้เขียง เดี๋ยวเอาเขียงมา ได้เป็นสองส่วนแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อนค่ะ ก็เป็นในส่วนของคอหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวจิ้มนะ จิ้มคอหมูให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อเนาะ อันนี้คอหมูเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทีเดียวเนาะ <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะย่างนะคะ หมักไว้หนึ่งคืนนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการหมักเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มหมักหมูกันเลยเนาะ ก็คือมีเอ่อคอหมูนะคะ มีรากผักชีสับนะคะ แล้วก็มีผักชีนิดหน่อยเนาะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าผักชีแพงมากๆเลยนะ ตอนนี้นะกิโลละสี่ร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทย แล้วก็น้ำปลานะคะ วันนี้เราไม่ได้ใส่กระเทียมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำมันหอยไปก่อนนะคะ ก็กะปริมาณเอานะคะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ พริกไทยค่ะ พริกไทยประมาณสามช้อนชา อ่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาก็ประมาณ สองถ้วยตวงพอนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเค็มเนาะ เราจะ หมักให้ออกหวานนิดนึงนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลโตนดของเราเนาะ ประมาณสอง เอ่อ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ให้ออกหวานหน่อยนะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาขยำกันเลยค่ะ ล้างมือสะอาดและขยำเลยนะคะเพื่อนๆ นวดให้ทั่วหมูนะคะ ถ้าใครมีเอ่อ รากผักชีเนาะสักกำหนึ่งนะคะ ก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ทั้งรากทั้งต้นทั้งใบนะ เนี่ยให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวพอเราหมักไว้นะหมูมันก็จะดูดน้ำเข้าไปในเนื้อนะคะ ให้มันซึมเข้าไปเนาะ อันนี้เป็นสูตรที่ย่างให้เด็กๆกินแล้วเขาก็ชอบเนาะ เด็กๆจะชอบออกรสหวานหน่อยๆนะคะ ขยำสักห้านาทีค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราเอาใส่ถุงซิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาแช่เย็น ห้องธรรมดานะไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พรุ่งนี้ใกล้ๆที่เราจะกินเราก็ นำมาย่างได้เลยค่ะ น้ำมันก็เทใส่ไปด้วยเลยเนาะ เดี๋ยวก็ ซิปเลย เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆนะ ช่องธรรมดาพอนะคะ ไล่ ไล่ลมให้เขาแบนๆ ถุงนี้แม่บ้านซื้อมาจากอีเกียนะคะ ก็ไม่แพงเนาะ แพ็คละห้าสิบกว่าบาทค่ะ มันจะมีสองไซส์นะคะ ใช้ซ้ำได้นะ ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่รั่วนะคะ เราก็ใช้ซ้ำได้ นี่เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาย่างกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันเช้าวันพฤหัสที่สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดอกของชบาเมเปิลนะคะ ใบเขาก็จะเหมือนใบเมเปิลนะคะเพื่อนๆ นี่แม่บ้านซื้อมา จากสนามหลวงสองวันก่อนนะคะ ถ้าปลูกลงดินนะดอกเขาจะใหญ่กว่านี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เป็น ต้นพรมญี่ปุ่นนะคะ ดูโดนสงสัยจะโดนหอยทากกัด กัดไปค่ะเพื่อนๆ เขากำลังจะออกดอกนะ เราสัวค่ะมานอนเล่นอยู่ อาบน้ำไหม อาบน้ำยัง วันนี้ว่าจะอาบน้ำให้ค่ะ ไปอาบน้ำไหม ตรงนี้ก็เป็นพริกค่ะ ยังไม่แดงนะพริก <laughs> อะไร อะไรจ๊ะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนั่นตกจนได้ กระถาง บอนนะคะเพื่อนๆ ออกเยอะแยะเลยว่าจะแยกก็ยังไม่ได้แยกนะ น่ารัก นี่เป็นอคอหมูที่เราหมักไว้เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอามาใส่หม้ออบลมร้อนเลยค่ะ ใส่หม้ออบลมร้อนแล้วเนาะ เราก็ เอ่ออบไฟสองร้อยนะคะเพื่อนๆ ยี่สิบนาทีก่อนค่ะ ก็จะยี่สิบนาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอ้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะ เดี๋ยวเราออกมาเลยหั่นกันค่ะ นะคะเพื่อนๆ สองชิ้นเนาะ สองชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่น หั่นลองชิมดูค่ะ รอบนี้จะมันเยอะหน่อยนะคะ เราก็ไม่ได้เลือกเนาะ ให้คนขายเลือกให้นะคะ แต่ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวลองหั่นเนื้อเนื้อตรงชิ้นใหญ่ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ชิ้นใหญ่เนาะ หอมนะ หอมหอมเลย นี่ อันนี้เป็นผักชีนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันเนาะ น้ำจิ้มก็ทำบ่อยนะคะ ไม่ยากนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำ น้ำจิ้ม ข้าวคั่วกันนะคะ น้ำจิ้มคอหมูย่างเนาะ ก็จะมีมะนาวนะคะ มีหอมแดงเนาะ แล้วก็หอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยค่ะ เก็บมาได้เท่านี้ ก็ใส่ไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่ง เอาออกจากตู้เย็นเนาะ มันเน่า อันนี้ไปเก็บที่ ที่กระถางมานะคะ ต้นอื่นๆก็เน่าหมด ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเนาะ มีข้าวคั่วนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือน้ำตาลมะพร้าว น้ำมันปาล์มได้หมดนะ ตะโหนดได้นะคะ เอ่อ น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ พริก เอ่อ พริกป่นอย่างเผ็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นมะนาวก่อน มะนาวคิดว่าใช้ซีกเดียวพอค่ะ อ๋อ ลืมไปต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะ นี่ค่ะ แม่บ้านใช้แบบเป็นเข้มข้นเนาะ ง่ายดีเนาะ เราก็ อันนี้มะนาว มะนาวคิดว่าใช้แค่ครึ่ง ครึ่งลูกพอค่ะ นี้ ผักชีฝรั่งเนาะ ถ้าใส่เยอะๆจะอร่อยนะ แต่ช่วงนี้ ผักแพงนะคะ เออ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่ต้นหอมไปอีกนิดหนึ่ง อันนี้เราก็ หั่นบางๆ เดี๋ยวไปเอาต้นหอมมาหน่อย ต้นหอมก็ ซอยเลยนะคะเพื่อนๆ ซอยเล็กๆเนาะ ต้นหอมก็แพงนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เนาะ หอมผักชีโลละ สามสี่ร้อยบาทนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย ใส่ น้ำปลาก่อนเนาะ ก็ชิมรสตามชอบนะคะ ให้ออกเอ่อ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม แล้วก็ใส่ น้ำตาลโตนดเราไป ประมาณหนึ่งช้อนกันนะคะ ละลายให้เข้ากันค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเอาไป เข้าเวฟก็ได้นะ ให้มันละลาย เดี๋ยวแม่บ้านละลายก่อน ละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลานะคะ เสร็จแล้ว ใส่ มะขามเปียกเข้มข้นไปนะคะ ใส่ไปช้อนเดียวก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ มะนาวด้วยนะคะ ค่อยๆปรุงนะคะ เสร็จแล้วเราบีบมะนาวค่ะ ใส่พริกป่นค่ะเพื่อน ประมาณนี้เนาะ อืม ฉุนพริกป่นเลยค่ะ ก็ใส่ผักทั้งหมดลงไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ชิมก่อนนะ อืม แซ่บ ใส่ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ ข้าวคั่วนี่เราใส่นิดเดียวนะ เดี๋ยวมันไปพองเนาะ ก็ถ้าจะกิน ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ อืม เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มคอหมูย่างของเรานะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ คอหมูย่างของเรานะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ อันนี้ก็เป็นคอหมูย่างที่เหลือเนาะ เดี๋ยวเด็กๆมาก็หั่นกินกันได้เลยนะคะ เราจะมีแตงกวา แล้วก็ตัวผักกาดขาวเป็น เป็น อ่า ผักแก้มด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แช่เย็นอยู่เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้แม่บ้านBangkokด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาช่องแม่บ้านBangkokมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ คลิกเข้าไปชมได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่องแม่บ้านBangkokนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ